สองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ๆน้องๆนะฮะวันนี้มีข่าวสารมาเตือนด้วยความปรารถนาดีจากสมาคมศิลปินตลกประเทศไทยสมาคมนักร้อง
นักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
แล้วก็สมาคมนักเพลงลูกทุ่งโดยนายกนกนะครับ เหตุการณ์มันเกิดกับผมเมื่อเช้าแล้วก็เกิดกับผู้จัดการของ หัวหน้าทศพลนะครับ ตอนนี้มันมีแก๊งมิจฉาชีพ
นะฮะ
ผู้ที่มาฉ้อโกงผู้ที่มาหลอกลวงอาชีพของพวกเราเนี่ยนะครับ วิธีการทำมันทำเป็นทีม
ครับ
เออ
มันยังมีผู้หญิงโทรมาอ้างต่างๆนานาว่าอย่างของผมเนี่ยมันบอกว่าผมเนี่ยไปเปิดเบอร์โทรศัพท์ใหม่อยู่ที่สงขลานะครับหาดใหญ่แล้วมันก็จะต่อโทรศัพท์เนี่ยให้ไปคุยกับตำรวจคนหนึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตำรวจจริงหรือตำรวจปลอม
อืม
ใช่พี่
อ่า
นะฮะแล้วมันก็บอกว่าเราเนี่ยไปเปิดเบอร์โทรศัพท์เพื่อที่จะไปฉ้อโกงคนอื่นเขา แล้วก็ต่อโทรศัพท์ไปให้กับคุยนายตำรวจเราก็คุยนะเป็นสุภาพบุรุษ สักพักหนึ่งมันก็จะสอบถามรายละเอียดเรา
อืม
เอา ID ไลน์เราเอาเบอร์โทรศัพท์เราเพื่อที่จะไปเรียกเงินเราครับผมก็คิดว่าเกิดกับผมคนเดียวผู้จัดการของพี่ทศก็โดน
โดนเยอะเลย
โดนครับเมื่อสองสามวันนี้
ของพี่โดนยังไง
ของผมเองก็เป็น call center เหมือนกันเป็นผู้หญิง เป็นเหมือนเป็นผู้หญิงที่แบบออกจากธนาคารมาโทรมาว่าผมเนี่ยทำข้อมูลรั่วไหล
ครับ
และมีคนไปเปิดเป็นเครดิตรูดเอาเงินไปใช้
อืม
บอกให้ผมเนี่ย รีบไปแจ้งความ
ครับ
ว่าแจ้งความที่จังหวัดระนองเหตุเกิดที่จังหวัดระนองให้ผมจดรายละเอียดทั้งหมดเหตุการณ์แบบนี้เหมือนพี่โอบะเลยเหมือนกันเลย
อืม ครับผม
ครับก็คือมีแบบขอไลน์ปั๊บวิดีโอคอลว่าเป็นตำรวจจริงด้วยนะแต่สวม
ใช่
อ่า
แมสเห็นไม่ชัด
ใช่
นะครับแล้วก็บอกว่าเงินคุณน่ะเอาโอนเงินมาให้มาตรวจสอบก่อน15นาทีเดี๋ยวจะโอนคืน
อืม
อ่า
ครับ
ทางนี้ก็ไม่เอะใจเอ้าไม่ใช่เลยตอนแรกเชื่อหมดเลยคือมันจะแบบเนียนมากเลยอ่ะ
จะโอนแล้วอ่ะจะโอนแล้วอ่ะ
คือเขาทำกันเป็นทีม
ครับ เนี่ยก็ยังไม่รู้เลยมาเจอกันข้างหลังนี่เองข้างล่างเอง
อ่า
ก้อยนี่เอง
แล้วอย่างผู้หญิงเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่จากกสทช
เนี่ย
ทับภาค 4
ครับ
มีเลขที่ทางราชการคือสคช 3002/10263
เป็นหลักการเลย
คือ มีหลักการเลย
จะลักษณะมาเลย
คือถูกต้องอ่ะคือถ้าเกิดคนไม่รู้เนี่ยก็ไปลงเชื้อเขา
ครับ
ใช่
ลงเชื้อเขาเขาก็จะบอกว่าหมายเลข13หลักบัตรประจำตัวประชาชนของคุณเนี่ยเลขอะไร
น่านะผมยังบอกไปเลยคิดดูดิผมยังบอกไปเลยอ่ะ
เปิดบัญชีที่ไหนบ้าง
อ๋อมีกี่บัญชีนี่
อ่าถามหมด
ครับผม
โอนมาก่อนมาตรวจสอบสิ
เลย
ครับผม
เออ
นี่คือให้พวกเรานะให้พวกเราซึ่งห้าเช้ากินค้ำกันอยู่แล้ว
ครับ ต้องระวังตัวคือไม่ใช่ว่าจะศิลปินอย่างเดียวนะคนอื่นทั่วไปด้วยพวกเราก็ต้องระวังตัวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเนียนมากถ้าเกิดเราไม่สังเกตเราจะไม่รู้เลยว่ามันหลอกมันเหมือนจริงมากแล้วก็หลักฐานให้เห็นตำรวจนู่นนี่นั่นเหมือนจริงมาก
ครับผม เบอร์โทรศัพท์นี้หัวหน้าขึ้นไว้เลยนะฮะ
ครับ อ่า ไว้นิดนึงจ้า
ครับ
0883893338 นะฮะ
แล้วบีเบอร์หนึ่ง
มีอีกเบอร์หนึ่งนะฮะ
เออ
845435014
ครับและโทรกลับไม่ติดนะ
ไม่ติด
มันโทรมาได้ต้องระวังให้ดีเลยครับ
แล้วก็ช่วยกันจับมิจฉาชีพเนี่ยถ้าไอ้ซ่องเบอร์เนี่ยโทรมานะกดอัดเสียงไปเลย
นะ
แล้วเดี๋ยวพวกเรารวมตัวกันไปแจ้งตำรวจต้องหาต้นต่อให้มันเจอไอ้พวกเนี้ย
อัดไว้ มันอาจจะเอาเบอร์อื่นมาอีกก็ได้
ใช่
ก็ต้องระวังนะฮะเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันช่วยกันนะครับยังไงช่วยแชร์ด้วยกันแล้วกันนะ
ครับผม ฝากด้วยนะครับพี่ๆน้องๆครับเพื่อ
ครับผมครับ
ครับ
ความ
ผม
ฝากด้วยครับ
ปลอดภัยในทรัพย์สินพวกเรานะฮะขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม